เจ็บเมื่อไรก็เธอมา สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเจมบอล Channel นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Left for Less อะไรสักอย่างนะครับ เจ็บเมื่อไรก็เธอมา อุ้ย เดี๋ยวนะ เพิ่มเสียงแป๊บเพิ่มเสียงแป๊บ เดี๋ยวไม่ไม่เล้าใจ จะเริ่มเล่นแต่แรกเลยนะครับ หนึ่งเจ็ดแปด เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา นี่ผมแต่งเล็บเองด้วย โย อ่ะฮะ one two three ไปมึงต้องสน มึงไม่ต้องสนว่ากูเป็นใครวันไหนที่กูดังมึงจะรู้ว่ากูใครและมึงไม่ต้องบอกว่ากูต้องทำอะไรถ้าทางกูเองกูรู้กูต้องทำไงทุกคนทุกคนเขามีทำของตัวเองเอามึงเป็นเหี้ยอะไรมึงยุ่งเหี้ยอะไรท่ะอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วแป๊บแป๊บแป๊บ ขณะนี้เราอยู่บนเครื่องบิน ท่านโดยสารทุกท่านโปรดรัดเข็มขัดด้วยอะไรเนี่ย อันนี้บอกอเล็กด้วยครับนี่นี่นี่ น้องผมเอง นี่น้องผมเองเนี่ยเนี่ยหัวหัวล้านเหมือนกันเลยเนี่ย ตอนนี้กำลังถึงจุดหมาย ให้ทุกท่านโปรดระมัดระวังต้นไม้ด้วย เออ เอาอเล็กตื่นแล้ววะ ดังว่ะ เมื่อกี้เป็นไรครับทุกคนเมื่อกี้อะไร เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เอาเอาอเล็ก คันหาอเล็กอเล็กไม่ อุ้ยอเล็กโดนจับไปแล้ว อะไรครับโอเคตอนนี้เราก็เติมมาแล้ว ผมมีรูปนี้ด้วย โอ้ my god นี่กูอยู่ที่ไหนถ้าจำไม่ผิดแดกแดกเขากันแดกเขากัน โต๊ะสูงไปเปล่าวะเดี๋ยวนะ แดกแดกข้าวก่อนครับแดกข้าวก่อน ยังไงนี่ข้าวปั๊บขวดน้ำ อะไรเนี่ย เก็บให้หมด เป็นนี่ไงข้าว อู้ อู้มึงมึงทุกคน อู้ทำลายได้แต่ผู้หญิง เอาละ ถ้าคิดตามชีวิตจริงนะครับ ถ้าเรานี้เราต้องหาอาหารก่อน แต่ว่า ผู้โดยสารทำไม มีกูคนเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออขอของกัน อ่ะ โฮมรันมากเลยหัว เจ็บเมื่อไรก็เธอมาเอาอีกละอีอะไรเนี่ยอือ อือ อือ ค้างครับ อ่ะมาแล้วมาแล้ว คอมกากกันทั้งสี่ละที่ยังได้ได้ มีในการนะเมื่อกี้นี่เห็นปะ เออพากลางเสย สองอันไปเลยไหมล่ะเอาเสื้อมาใส่ อันนี้น้ำเราก็เต็มครับตอนนี้เอ้ยกวางกวางกวาง มึงจะไปไหน มานี่ กวางเรนเดีย มาแหลกตอนกวางเอ้ยจะแหลกอีกกวาง โอ้ยขยันวิ่งเถอะ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ก็ได้เอากวาง อ่ะ เฮ้ยตัวไหนดีวะ ไอ้ ไอ้ไอ้ตูบ โอ้เหนื่อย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 โอ้เดี๋ยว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  โอ้แดกน้ำกันแดกน้ำกัน โอเคตามตามตามใช่ละ ว่าไง หุ ปีโอ้ โอ้ เครื่องบินอยู่ใส่นอครับที่นี่ โอ้ตายหลงป่าของแท้โอ้นี่นี่เครื่องบินนี่เครื่องบิน โอ้ยเก็บของมาแล้วเลย โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เอามาทำไมเอ้ยเราต้องไปดึกดึกใส่กวางเปล่าวะเดี๋ยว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  เราไปดึกใส่ให้มันมึนหัวเปล่า กวางอยู่ใส่ละ เก็บจังไดล่ะครับตัวจีอย่างนี้ มาดึกสิ่งอีกโอ้ เฮ้ยนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มานี่ โดนแท้ เราต้องเราต้องนิ่งๆไว้ เฮ้ยเราต้องจอบเข้าข้างหลังวะโอ้ไปแล้ว โอ้เสียเวลาอือ เก็บเสบียงกัน เจ็บนี่นี่อันนี้กินได้นี่กินได้กินได้ก็เฮียนี่แน่ ได้นะ หัวผมโล้นปะ โอ้หมดแล้วล่ะ เกมนี้ผมจะไม่ ไม่สร้างเอ้ยเราต้องสร้างบ้านหน่อยวะ คือมันจะจบจบยังไงอะครับเกมนี้ทุกคน พ่อผู้โดยสารก็มีคนเดียวมีนักมีห้องนักบินบ้างวะ เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอันนี้หางนี่หาง อ๋อ เอาต้องไป หาหัวเครื่องบินอันนี้หาเครื่องบินมันวะเออไปหาหัวเครื่องบินเดี๋ยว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  โอ้ของเยอะของเยอะ หาหัวเครื่องบินครับทุกคน หาห้องโดยสารไม่ใช่หาห้องนักบิน อืม ยังไม่มีการตัดอะไรเลยนะ วิดีโอนี้ จะพาไปหาห้องนักบินอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ดูจากลักษณะการบินลงมันจะเจิดลงงี้ เอ้ยไม่ใช่เจิด เจิดลงงี้หางจะตกก่อนหัวจะตกประมาณนี้เราต้องไปทางตรง โอเค มาร์กไว้ละ อุ้ยเจอมึงเยอะเจอมึงอีกแล้วเออทางนี้พอดี วันนี้ เฮ้ยให้ให้กวงให้ให้มันนำทางไว้ล่ะครับ นำไปเลยลูก เราจะตามเราจะตามมันไป กูจะฆ่ามันด้วย จะไปหาหัวเครื่องบินนะครับทุกคน อ๋อวิ่งวิ่งมาวิ่งด้วยวิ่งด้วย เฮ้ยนี่ไง อันนี้น่าจะเป็น กระท่อม กระท่อมพวก ไอ้อันนั้นอะ คนป่า ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เหี้ย อะไรเนี่ย ชื่อมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย มึงตายท่าเท่มากเฮ้ยขอนะกัน ตายท่าเท่ยังวะ ไปช่วยส่งเคราะห์แล้วกันเพื่อนโอ้เบิ้งเขาเอานี่มาใส่ <laughs> นี่นี่เอาไม่ได้ไม่ได้ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ มึงจะตายท่านี้ไม่ได้มึงเป็นมนุษย์ มึงตายท่านี้ไม่ได้โอ้ปล่อยมันตายเลย โอ้ยอีกละ โอ้นี่สองคนเลยวะ เฮ้ย ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีของให้เราครับ โอ้โหดูดิ สามารถขี่กันตายด้วย มันจะเป็นพวกปิกนิกแน่นอนเลยพวกเนี้ยแล้วโดนคนป่าจับฆ่า โอ้ยเหี้ย โอ้เพื่อน เก็บเชือกก่อน โอ้ไส้ทะลักเลย ส่งเคราะห์ละกันมึงเฮ้ยตัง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  เอาทำเหี้ยอะไรได้เนี่ย ส่งเคราะห์ไอ้ตัวเอ้ย เฮ้ย ฟันซาดิสซาดิส เออขาดขาดเดี๋ยวนี้ ไม่ตังเท่าไหร่ โอ้เหี้ยน่ากลัวเหี้ยสมจริงสัตว์ เหี้ยอะไรเนี่ย แขน เนี่ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ย เหี้ยไอ้เหี้ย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 มันนี่มันนี่มันนี่ นี่นี่มันนี่มันนี่มันนี่กระโดด ฆ่าเหี้ย เฮ้ย สัตว์ โอ้ยเหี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 ้ยอะไรต่อเหี้ยอะไรเหี้ยเหี้ยเหี้ยเอาเหี้ยนี้ เหี้ยเหี้ยเดี๋ยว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  ยังไง มาเด้มึงฆ่าเพื่อนกูเหรอ ถ้าเราถ้าเราเจอ ต้องหนีปะ หรือต้องฆ่ามัน เอาดิเอาดิเอามาดิ ดู กูโชว์มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มันไม่ทำอะไรเราอะตอนคืนอะมันจะทำตอนคืนแต่ตอนนี้มันไม่น่าทำ เชี่ยกูจะตายไหมวะ เอ้ยเรามาคุยกันเฉยๆดีกว่าเพื่อน ยี่โอ้ยตกใจ พี่ตกใจ มันตัวอะไรกูใส่เลยมา เก่าหวองเก่าหวอมาดิมาดิอ้าวหนีมันหนีใส่วิ่งวิ่งวิ่งมึงหนีมันกับดักปะวะ เอามันหนีมันหนีมันหนีมึงมานี่ มึงมานี่เออตัวตัว มึงมานี่มึงมานี่ ไปแล้ววิ่งแล้ว ฟันหัวอุ้ยเฮียมันหลบได้เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเฮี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 ย เราต้องทำไงวะต้องหนีมันปะไม่กูอยากฆ่า อ่าไอ้คีป๊อต ไอ้ลูกกระจอกโอ้หลบได้หลบได้ โอ้ย ทำไมฆ่าไม่ได้หรอวะ นี่เนี่ยโอ้ยหลบหลบโอ้ยหลบอีกหลบอีกแล้วมึงหลบอีกแล้วมึง เอ้ยอะไรตก โอ้ย โอ้โอ้ตาลายเดี๋ยวอะไรตกวะเมื่อกี้ โอ้ย เออ มึงขับเพื่อนกู คน คนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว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 แดกแดกแดกเข้าไปแดกให้หมด คนนะคน ข้ามไปได้ไง ข้ามไปได้ไง อือไฟเออเอ้ยเอ้ยจะตายเฮ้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 ยโทษโทษเฮ้ย เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งดิวิ่งดิ วิ่งดิ เอาโดนลากเอา เฮ้ยที่มันลากเราไปว่ะ อุ้ยน่ากลัวสัตว์ เฮ้ยมันลากเราไปไหนวะ อินอินอิน L อะ อ้าว อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมอะ ทำไมอะเฮ้ย E อ๋อนี่เราเราให้หัวอยู่เออใช่ใช่ อ๋อนี่ไง ฟันแม่งเลยสัส มันก็โง่ไม่ไม่เอาเก็บขวานเราไป โอ้เดี๋ยวนะถ้า อันนี้เราโดนจับอ๋อเราโดนจับ แปลว่าลูกเราอยู่แถวนี้ดิ หูไส้อี โอ้โดนโอ้ยอย่างนี้เก็บให้เบิร์ดเก็บให้เบิร์ดหินงอก โอเคให้เบิร์ดเก็บให้เบิร์ด เอ็มแผนที่เหรอ โอ้โหมีเหี้ยอะไรเนี่ย มันมันมันบอกประจุอ่ะ ตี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  เอาเหอะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนี่วิธีครับอ๋อโอเคโอเคโอเค โอ้ทิ้งก่อนแผนที่กูมึนหัวมึง นาวตุ๊ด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 กูอ่านบ่ออก ตรงกลางข้างทางกลับบ้าน เฮ้ยนี่ไงนี่ไง เหี้ยผู้โดยสารมาถึงนี่เหรอ ครับ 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 โอเคเพื่อความทนทานเอาหูคือภาษาอะไร เฮ้อ เฮ้อเฮ็ดมือเดียวครับมือเดียว เฮ้อ กระเป๋าใหญ่ เอ้ยเหี้ยเมื่อกี้ไม่มีถังดับเพลิงด้วย ไม่ใส่ละ เฮ้ยแดกแดกอาหารกันแดกน้ำกัน โอ้ย น้ำหมดด้วยประเด็น อะไรเนี่ยสเปรย์เหรอโอ้ยค่อยๆว่ากัน อ๋อเราไปทางไหนอ่ะ ยังไงวะ โอ้เพื่อน ไปไงวะเนี่ย เฮียนี่ก็ไม่ช่วยอะไรเลย ตามทางตามกรรมแล้วกัน มึงจับกูไว้แล้วมึงไม่ช่วยอะไรกูเลยเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โคตรมืดเลย เฮียกูจะไปถูกไหมเนี่ยเฮียหลอน เดี๋ยวได้ได้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เชือกเหรอ อี อ๋อไตลงไป อ๋อลงลงเลยเอาไตไตลงไป เออเออ เฮียโคตรมืดเลยทุกคน อุ้ย ชิบหาย จับกูแล้วแม่งไม่รู้อยู่ไหนด้วย ไปไปมั่วตัวเนี้ยตัน วิ่งแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 กระดูกกระดูก โอ้วิ่งวิ่งวิ่งเออตามตามกูว่าละ โอ้ยเหี้ย จ้าจ้าจ้า เออ ขอโทษ โอ้ขอโทษกูกูจะตายทั้งสอง เดี๋ยวเฮ้ยเก็บแรงไว้เดี๋ยวเออ เออ กูต้องตายอีกไหมเนี่ย ตาย ครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้แล้วกันเดี๋ยว มาเล่นให้ดูใหม่ บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ให้ช่องจำบอลด้วยนะครับบ๊ายบาย